สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงปารีสนะปารีสฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ห้านะคะ ที่เราอยู่ปารีสนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถนะคะป๊าป๊าโทมัสกำลังจะขับรถนะคะ เราจะไปที่ ดิสนีย์แลนด์เนาะนะคะ พาคาร่านะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปชมมิกกี้เมาส์แล้วก็สไปเดอร์แมนใช่ไหมคะลูก
ใช่
ใช่ค่ะนะคะ เราแต่งตัวตามสบายๆนะคะ มาปารีสไม่ต้องไฮโซไม่ต้องแฟชั่นก็ได้นะแต่งตัวสบายๆไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยนะคะ ตอนนี้รถติดพอๆกับกรุงเทพเลยนะคะ มาปารีสเหมือนมากรุงเทพเลยค่ะ รถติดมากนะคะ รถติดมากนะคะ นั่งรถเป็นเวลานานมากนะคะป๊าโทมัสก็ขับรถนะคะหลายคนบอกว่าอ่ะป๊าป๊าโทมัสขับรถในปารีสได้เหรอจากเยอรมันมานะคะป๊าป๊าโทมัสมาทำงานนะคะ แล้วก็พาต้อยแล้วก็คาร่านะคะ มาเที่ยวปารีสด้วยนะคะ ก็มาได้ห้าวันแล้วนะคะ เราจะอยู่ที่นี่สองอาทิตย์นะสองสัปดาห์สิบสี่ สิบห้าวันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เที่ยวก่อนนะคะ หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะคะ เป็นเพื่อนป๊าป๊าโทมัสไปทำงานนั่นเองนะคะแต่งตัวธรรมดาสบายๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบใส่แบรนด์เนมนะไม่ได้มีแว่นตาดำไม่ได้ใส่เสื้อ หรือว่าหิ้วกระเป๋าดังกระเป๋าอ่าหลุยหรือกุชชี่อะไรอย่างนี้นะคะเมื่อวานไปช้อปปิ้งเนาะนะคะ แหล่งช้อปปิ้งโอ้โหนะคะ ของแพงๆทั้งนั้นเลยยอมรับเลยนะคะว่าที่ปารีสฝรั่งเศสของแพงมากนะคะ ของแพงนะคะ ใครมาเที่ยวเนี่ยต้องกระเป๋าหนักๆหน่อยนะถ้าเป็นสายช้อปปิ้งเนาะนะคะ พอดีว่าต้อยเนี่ยนะคะ สบายๆนะเที่ยวชมเฉยๆนะคะ เข้าทุกร้านเลยนะคะแหล่งช้อปปิ้งของไฮโซของคนมีเงินนะคะ แต่ว่าต้อยเนี่ยซื้อมาเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่อยากโชว์นะคะ เดี๋ยวว่าอวดรวยเนาะเพราะว่าเราพอมีพอกินนะพอเที่ยวได้นะคะ ก็ รถติดนะคะรถติดมากนะคะ นี่จะไป ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะคะ ขับรถเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ นะคะหน้าตาชื่นแจ่มใสนะคะคาร่าก็อยู่ข้างหลังคาร่าก็เป็นหวัดนะคะ เพราะว่า วันที่ไปหอไอเฟลเนาะนะคะ เราขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ลมมันแรงอากาศเย็นมากนะคะ ลงมาเนี่ยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะคาร่าทั้งไอนะคะต้อยก็ไอไม่สบายนั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้อยดีขึ้นแล้วแต่คาร่าเนี่ยนะคะ ตัวยังร้อนยังมีน้ำมูกอยู่เลยนะคะ อากาศเนี่ยนะคะร้อนนะคะร้อนร้อนสุดๆเหมือนกันอากาศร้อนพอๆกับกรุงเทพเลยนะคะต้อยว่านะรถก็ติดไม่แพ้กันเดี๋ยวเราไปชมนะคะว่ารถติดยังไงเนาะนะคะอันนี้ออกมา แถวแถว ใกล้ถึงห้ากิโลจะถึงดิสนีย์แลนด์นะแต่ถ้าอยู่แถวหอไอเฟลนะคะก็ รถก็จะเยอะเหมือนกันนะคะรถเยอะเหมือนกันเนาะคนส่วนใหญ่เขาก็ใช้รถไฟใต้ดินนะคะรถบัสมั่งอะไรมั่งนะคะแต่ว่าของเราเราขับรถมาเองเนาะนะคะก็ตามนั้นนะคะรถก็จะติดนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปชมถนนหนทางของปารีสกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นถนนนะคะ รถเยอะนะคะถ้ารถติดก็ติดนานเหมือนกันนะคะ เป็นแหล่งแบบอ่า international people นะคะเป็นแหล่งแบบ ศูนย์รวมของคนทั้งโลกเลยนะคะต้อยคิดว่านะนะคะเพราะว่ามีทุกชาติเลยนะคะอยู่ที่ปารีสนะคะ ในความคิดของต้อยจะชอบอ่าเยอรมันมากกว่าเพราะว่าสงบสะอาดนะคะ แล้วก็รถไม่ติดนะที่เยอรมันรถไม่ติดนะคะไม่ค่อยอยู่เยอรมันเนี่ยนะคะไม่ได้ยินเสียงแตรรถเลยนะคะแต่ว่ามาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เวลารถติดเนี่ยเสียงแตรรถนี่สุดยอดเลยนะคะพอๆกับกรุงเทพบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ นี้นะคะเส้นทางไปดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะแต่ว่าอ่าเดี๋ยวต้อยไม่ได้ถ่ายให้ถึงดิสนีย์แลนด์นะ ถ่ายให้ให้ทุกคนดูแค่เพียงว่าการการจราจรเนาะในกรุงปารีสนะฝรั่งเศสเป็นยังไงนะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะอยู่ที่เยอรมันนี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยจะมีนะคะ พูดถึงฝรั่งเศสเนี่ยอากาศร้อนกว่าเยอรมันเยอะเลยนะคะร้อนป๊าป๊า คาร่าเขาวาดรูปเสร็จเขาก็โชว์ให้ป๊าป๊าโทมัสดูนะคะ นะคะเขาวาด Katze ก็คือแมวนั่นเองนะคะนะคะ นี่เราออกออกมาข้างนอกนะคะไม่ได้อยู่ในตัวตัวด้านในของปารีสเนาะเพราะว่าเราจะไปดิสนีย์แลนด์นะเมื่อกี้รถติดมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้เนาะนะคะ ลักษณะก็คือ เหมือนเลยค่ะเหมือนกรุงเทพเราเลยนะคะรถติดมากนะเพราะว่าอยู่ที่เยอรมันเนี่ยไม่ค่อยเจอเนาะ ป้าโทมัสก็มัวแต่พับกระดาษให้คาร่านี่แหละนะคะ ลูกสาวสุดที่รักนะคะ แต่งตัวตามสบายเลยค่ะวันนี้บ้านเรานะคะ ใส่เสื้อสีขาวกันนะคะรถติดนะคะรถเยอะนะคะอันนี้ขนาดออกมาด้านนอกนะไม่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองปารีสนะคะเที่ยวปารีสห้าวันแล้วเราอยู่สองสัปดาห์นะคะสิบสี่นะคะวันที่สิบห้ากลับมาตั้งแต่วันที่สองนะคะสองกันยายนนั่นเองนะคะ ถนนหนทางนะคะ เป็นศูนย์รวมแฟชั่นจริงๆเมื่อวานไปเดินแหล่งแฟชั่นเนี่ยนะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ อาหารการกินที่นี่นะคะ ถือว่าแพงนะทุกอย่างแพงหมดเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะต้อยไปซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรบะหมี่เนาะนะคะ มันเป็นแบบในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะของที่อ่าเยอรมันเนี่ยจะประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า เซนต์นะคะ แต่ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ คือยี่ห้อเดียวกันเลยอะไรเดียวกันเลยนะคะ ราคานะคะ หนึ่งจุดแปดห้า ยูโรนะคะ ต่างกันมากเลยนะ ถ้าซื้อที่เยอรมันเนี่ยนะคะ จะได้ตั้งหลายห่อเนาะนะคะแบบนี้อันนี้พูดพูดแบบตามหลักความจริงนะ ที่นี่อ่าการเงินสภาพคล่องอาจจะดีกว่าเนาะแต่ที่เยอรมันก็ดีสุดๆเหมือนกันนะอ่าต้อยจะเป็นคนชอบเยอรมันมากกว่าถ้าถ้ามาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วกลับไปนะ โอ้นะคะ เยอรมันรู้สึกว่าเงียบสงบนะ ไม่เสียงดังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่ที่นี่มันลักษณะเหมือนกรุงเทพเลยเป็นแหล่งแฟชั่นเลยนะคะอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตคนเยอะมากแหล่งแฟชั่นนี่เต็มเต็ม เลยนะคะ
Route geht durch Greater Paris Low Emissionszone.
นี่นะคะป๊าป๊าโทมัสก็เขาก็ใช้ Google Map นะคะ ในการเดินทาง ไปอ่า
Durch einen Stau auf der A sechsundachtzig kommt es zu einer Verzögerung von dreizehn Minuten.
ดิสนีย์ แลนด์นะค่าตั๋วดิสนีย์แลนด์เนี่ย ticket นี่ก็แพงน่าดูเช่นกันนะคะ
Die voraussichtliche Ankunftszeit ist neun Uhr.
จริงๆ แล้วจะไปเมื่อวานนะคะดิสนีย์แลนด์แต่ว่าตั๋วเนี่ยนะคะสามสามร้อยกว่ายูโรนะคะสามร้อยหกสิบก็ประมาณหมื่นกว่าบาทสามคนเนี่ยนะคะ ก็เลยซื้อของวันนี้นะคะ ราคาก็ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็ประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบยูโรนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูเนาะจำไม่ได้นะ คนจำไม่ค่อยดีเนาะโอเคนะคะ อันนี้ก็ผู้คนเขาจะรอรถไฟฟ้ากันนะคะ รถไฟกันเนาะนะคะ เต็มเลยนะเนี่ยนะฝั่งนี้โอ้โหนะคะ คนที่ฝรั่งเศสปารีสกรุงปารีสเนี่ย คนเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะแบบในกรุงเทพว่าคนเดินเยอะแล้วสู้อ่าปารีสไม่ได้นะ คนที่เดินเป็นบนท้องถนนเดินรอรถตอนเช้าเขา
Du befindest dich in einem Stau von fünf Minuten.
พากันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Du befindest dich noch einmal schnellsten Route.
เยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็เป็นศูนย์แฟชั่น แล้วก็ศูนย์รวมนะคะอ่า people national people เนาะนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องมาทางต้อยแล้วก็ป๊าป๊าโทมัสแล้วนะคะ นี่นะคะก็ชมถนนหนทางแล้วไม่แตกต่างจากไทยแลนด์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าโทมัส
สวัสดีครับ
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะลูกไหนอยู่ไหนนะ bye bye